Traffic Channel ที วี Online
มูลนิธิจราจรจัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา มูลนิธิจราจร นำโดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิ มอบหมายให้นายภณเอก ฤทธิ์ณประภา ประธานมูลนิธิคนปัจจุบัน นายเอกวาสิทธิ์ภูเจริญศิลป์ รองประธาน และนายกิติทัศน์รุ่งเรือง ผู้ช่วยประธานมูลนิธิ ได้เปิดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่ง ที่อาคารมูลนิธิจราจร แยกลำสาลี เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เรื่องการจัดตั้งระดับผอ.ประจำสน.สภ.และจังหวัดขึ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะร่างโครงสร้างใหม่ให้เป็นรูปธรรมนามธรรม โดยบัตรที่จะทำในครั้งนี้จะเป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ด และมีรหัสประจำตัวของแต่ละคน ทางมูลนิธิจะได้นำรายชื่อของผอ.ที่มูลนิธิและคณะกรรมการแต่งตั้งไปยื่นกับสน.สภ.และจังหวัด
อย่างวันนี้ครับ
เพื่อให้ทราบว่ามีผอ.ของมูลนิธิประจำอยู่ที่สน.สภ.ไหน
นะจะได้ช่วยเหลือ
เพื่อสะดวกในการขอกำลังพลและประสานงาน
ครับผม ก็ก็
เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จราจร
โดยปกติผมก็ก็ช่วยเหลือในทางส่วนตัวอยู่อยากจะดึงเข้ามาเป็นทางการนะครับทีนี้ท่านใด
ที่อำนวยความสะดวกบนท้องถนน
มีความเห็นไอเดียอะไรดีๆเรายินดีรับฟังช่วยๆกันนะครับวันนี้ก็ ก็ขอขอบคุณทุกทุกแรงแรงความคิดนะครับแรงเสียงแล้วก็ วิธีการดำเนินการทุกเรื่องนะครับรวมทั้งน้องเบสพี่เอกและก็พี่เปียผู้กองนะครับและก็ท่านผอ.นะที่ส่งคนมาเยอะแยะและผอ.ทุกท่านนะครับที่ เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ถือว่ามีใจมาช่วยกันนะครับใครมีอะไรสร้างสรรค์ก็มาคิดมาช่วยกันนะครับขอจรัญเหมือนกันนะครับนำเรื่องมาเสนอนะครับถ้ามีอะไรที่มันเป็นรายได้มาเข้ากองทุนมูลนิธินะครับไม่ว่าเป็นสนามยิงปืนก่อนนั้นเราก็ทำโดดร่มทำแรลลี่หลายๆเรื่องนะครับก็นับว่ามีประโยชน์นะครับต้องขอขอบคุณแกนนำนะพวกเราแกนนำนะไม่ว่าพี่เปียพี่อะไรนะทุกคนก็
สี่แต่รุ่นพี่นะครับก็ให้ความเคารพนับถือนะครับได้รับน้องๆได้มารวมและขนาดนี้ นะครับ ส่วนอย่างที่ดังเกียรติก็ดีนะครับที่ว่า ถามเรื่องซับซ้อนนะครับสำหรับผมอยู่ไม่มีการซับซ้อน นะครับคนไหนมาก่อนผมให้เกียรติรุ่นพี่ไม่มีการจัดตั้งที่ทีมงานซับซ้อนกันแน่นอนแยกได้ครับคุยกันได้ นะครับคุยกันได้ ขอให้เราช่วยกันบอกว่า
Traffic Channel ช่องจราจรท่านสามารถส่งข่าวส่งอะไรมาได้นะครับแล้วก็ในอนาคตมันก็จะมีค่าโฆษณาค่าอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นประโยชน์ที่ออกมาช่วยพวกเราเมื่อเมื่อเป็นที่รู้จักเยอะๆมันก็เป็นเรื่องของต่อไปก็ หลายโรงเรียนก่อนหน้าโควิดนะติดต่อมาเพื่อให้อาสาของเราไปอบรม นะครับก็ก็มีค่าใช้จ่ายให้ที่ละหมื่นสองหมื่นนะครับต่อ
ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเราเรียกอย่างนี้เลย นะครับทุกคนก็จะเรียงกันขึ้นมาตามลำดับไม่ใช่รุ่นหนึ่งเนี่ยมาที่หลังนะครับในคณะมีอยู่แล้วสี่สิบห้าคนรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามมาต่ออีกก็จะเป็นคนที่สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่า รหัสเรามันไม่ถูกถึงได้พยายามจะปลุกรุ่นเก่าๆก่อน นะครับให้เข้ามานะครับเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไปด้วยกันถูกไหมฮะเพื่อครับ
แต่ละเขตสิบยี่สิบสามสิบคนเนี่ยมาเยอะ นะครับเห็นส้มไปหมดเลยนะครับก็อันนี้ อันนี้ก็คือเราเราทำโดยเขาเรียกว่าพฤติกรรมอยู่แล้วแต่วันนี้เราเราก็ มาเขาเรียกว่ามาสำแดงพลังแล้วก็มา มามาสื่อสารให้เห็นหน้าเห็นตาว่าใครอยู่เขตไหนเราจะประสานยังไงนะครับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องว่าเราจะประชุมวิสามัญนะครับเกี่ยวกับว่า นโยบายกฎระเบียบนะครับ
ซึ่งการแต่งตั้งในครั้งนี้
อาจจะรบกวนจิตใจบางคนบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
จะมีผลบังคับตั้งแต่วันที่เริ่มแต่งตั้งในที่ประชุมเป็นต้นไป ปิดประชุมเวลา สิบห้านาฬิกา นายเอกวาสิทธิ์ผู้เจริญศิลป์รองประธานกล่าวปิดประชุมอย่างเป็นทางการ กิติคุณสารคล่องรายงานเสาแก้วคำพิวงศ์ถ่ายภาพ Traffic Channel ที วี Online
Traffic Channel ที วี Online.